โอเคค่ะ กลับเข้ามาช่วงที่สองของรายการนะคะ
ค่ะ
ก็ตอนนี้เราก็ยังอยู่กับหมอดำนะคะ ที่
แห่ง
แห่งร้านทำนายทายทัก
ค่ะ
เมื่อตอนช่วงแรกนะคะ อย่างที่บอกว่าเราจะดูเป็นราศี ปรากฏว่าพอเปิดไพ่ออกมา มาทายราศีไม่ได้แล้ว ต้องขอพูดในเรื่องของกระแสโลกก่อน
ค่ะ
นะคะ ครึ่งแรกนั่นคือกระแสโลกนะคะ อย่าเข้าใจว่าเป็นเมืองไทยนะ
อืม
เพราะว่าแบบป้าชมฟังเองนะ
ค่ะ
เสียวสันหลังวูบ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 
<laughs> ค่ะอืม
โอ้ยแบบตายแล้ว ฉันจะทำยังไงดีอ่าฉันจะยังไงดี
แล้วฉันจะยังไงฉันจะอยู่ยังไง
นั่นคือกระแสโลกนะคะซึ่งแบบว่าไพ่ออกมาทำให้หมอดำจะต้องเปลี่ยน
อืม ค่ะ
เปลี่ยนว่าจะต้องฉันขอพูด
ต้องเตือนเรื่องนี้ก่อน
เรื่องนี้ก่อนนะคะแล้วเดี๋ยวค่อยค่อยมาว่าเรื่องราศีของแต่ละ
อืม ค่ะ
เอ่อ แต่ละ
ของแต่ละราศี
แต่ละข้อแต่ละราศี
ของแต่ละราศีไป
ค่ะ
ค่ะ
นะคะ ซึ่ง ซึ่งจะบอกว่าถ้าเผื่อใครเคยฟังของก่อนตอนต้นต้นปี
อืมฮึ
นะคะ ซึ่งทำนายปี
ค่ะ
สองห้าหกสาม หมอดำก็เคยบอกไว้เกี่ยวกับเรื่องการศึกษา
ค่ะ
ก่อนโควิดด้วย
ก่อนโควิดด้วยก่อนโควิดนะคะ
อืมค่ะ
ก่อนโควิดด้วย
อืม
ก็คือเรื่องการศึกษาที่บอกว่าจะต้องมีการเปลี่ยนรูปแบบ
อ่าเป็นรูปแบบ
ใช่ ก็คือตอนนี้ก็คือคนก็ต้องมาเรียนเรื่องของออนไลน์มากขึ้น
นะคะ
อืม
ถูก
ค่ะ
นะ
นะคะแล้วก็ในเรื่องของ
แล้วก็ อ่า
เอ่อ การจัดอีเวนต์ การจัดกิจกรรมต่างๆนะ
อ่า
อืม
คะ ซึ่งหมอดำก็บอกก็ต้อง
ย่อให้เล็ก
ย่อลงมา
ต้องย่อให้มันเล็ก
ลง
อืมค่ะ
ลง ซึ่งทุกวันนี้ก็เป็นอย่างนี้
อ่า
ใช่
นะคะ เพราะทำใหญ่ไม่ได้แล้วนั่นคือสิ่งที่ไปดูย้อนหลังเอา
ค่ะ
ค่ะเรื่องการเงินเรื่องอะไรต่างๆนะคะก็ดู
นะคะ ใช่
อืม
สามารถดูย้อนหลังได้
ค่ะ และมาปี สองห้าหกสี่ เนี่ย ที่หมอดำ
ทักเรื่องโลกเลย
พูดไว้เมื่อใช่ ทักเรื่องโลกเลยก่อนเลยนะคะ ก็เพราะว่า ก็เพื่อจะให้ทุกคนระวังตัวแล้วก็เตรียมตัว
ใช่
ค่ะ
แต่ในเมื่อโลกเนี่ยรุนแรงขนาดนี้
ค่ะ
ต้องบอกเลยว่าเนี่ยที่ที่ฟังดูคือรุนแรง
รุนแรงแรงเขาจริงอะค่ะ
ประเทศไทย ประเทศไทยจะเป็นยังไงคะ
ใช่จะมีผลกระทบอะไร
จะมีผลกระทบอะไรมั่ง
บ้างจาก
อืม
ค่ะ
สิ่งนี้นะคะเดี๋ยวลองดูว่า
ค่ะ
จะเป็นยังไง
เมื่อกี้เมื่อกี้ก็เปิดมาคร่าวๆนิดนึงก่อนนะคะประเทศไทยก็บอกว่าเหมือนประเทศไทยเนี่ยขึ้นไพ่สี่เหรียญสี่เหรียญเนี่ยหมายถึงว่าเราถูกเอ่อจริงๆมันเป็นไพ่เหมือนปิดตัวเองหรือไพ่งกไพ่อะไรอย่างเงี้ยนะคะเขาบอกว่าถ้าประเทศไทยขึ้นไปเนี้ยเราค่อนข้างจะเหมือนไม่ค่อยโดนผลกระทบไหมโดนแต่เราจะเหมือนเก็บตัวเองได้เราจะมีวิธีจัดการ
จะเปิด อืม
อืมเราเรา
นะวิธี
โอเค
จะจัดการตัวเองได้
จัดการ ใช่จัดการตัวเอง
โอเค
โอ้ย
ได้
อย่างน้อย
ไม่ไหลไปตามกระแสโลกเท่าไหร่
อย่างน้อย ฟังใบแรกเนี่ย
ก็ใจชื้นแล้ว
ประชมก็ใจชื้นแล้วประเทศไทยดีที่สุด
ใจชื้นแล้ว
อ่าเหมือนเหมือนเขาเรียกสามารถเก็บตังค์อ่ะอันนี้คือเหยียบไว้หมดเลย
ค่ะ
อ๋อ โอเค
อ่าขาเหยียบมือเหยียบทุกอย่างเหยียบหมด
อ๋อ
ค่ะ
แสดงว่าของเราอ่ะไม่มันอาจจะไม่เฟื่องฟูแต่ว่าไม่ได้สูญเสียเยอะ
ไม่เสียหาย
อ่าไม่เสียหายเยอะอันนี้คือยัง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 
ไม่เสียหาย
save ของตัวเองไว้ได้นะคะ
ค่ะ ค่ะ
แล้วโดยภาพรวมของเศรษฐกิจทั่วๆไปอืมคนไทยยังลั้นลาได้อยู่เลยอ่ะ
<laughs>
อันนี้คือสบายไทยใจ สบายใจไทยแลนด์จริงๆ ขึ้นไพ่
เออ
ควีน ควีนถ้วยค่ะ คือคนไทยเหมือนไม่รู้ร้อนรู้หนาวยังไงก็ไม่รู้
ไม่ก็เรียกว่า
เหมือนยังเที่ยวชุ่มฉ่ำ ไปเที่ยวเมืองนอกไม่ได้ ฉันเที่ยวเมืองไทยก็ได้ ไปมันทั้งหมดเลย
ใช่
เจ็ดสิบเจ็ด อะไรอย่างเงี้ยค่ะ นี่อันนี้
ใช่ตอนคือคือเรียกว่า
อันนี้คือคนไทยขนาดแท้ของแท้นะคะ
ต้องเรียกว่ามีความสุขมีความสุขกับกับสิ่งที่เรามี
อ่ะใช่ค่ะ มีอยู่
แล้วก็สามารถมีความสุขกับสิ่งรอบข้างที่เกิดขึ้นได้
ใช่ใช่ค่ะ
เอาง่ายๆนะตอนนี้ป้าทิมกับป้าชมเนี่ยก็เริ่มเที่ยวเมืองไทยแล้วเหมือนกัน
ค่ะ ค่ะ
ใช่ไหม
ค่ะ
เหมือนมีน้อยใช้น้อย
อ่
อ่
มีมากใช้
า
าโอเค
มากอะไร
เออ
อ่า
ประมาณนั้นน่ะ
เอออารมณ์นั้นอารมณ์นั้นอาร
อ่า
นะ
มณ์นั้น
คือ
เหมือนอาจจะคนไทยปรับตัวได้เร็ว
อ่าถูก
เออ
ปรับตัวได้เร็ว
ถูก
คำพูดนี้ดีดีที่สุดค่ะ
<laughs> ปรับตัวได้เร็วเร็ว อาจจะปวดหัวเหวี่ยงอยู่นิดนึง อ่ะ ไม่ได้ฉันก็เป็นอย่างนี้ก็ได้
อ่า
เออ
นะ แล้วก็ไพ่ใบนี้ก็คือถ้าควีนถ้วยหมายถึงเกษตรกร
อ๋อ
เกษตรกรรมพืชพันธุ์ธัญญาหารของไทยเนี่ย
อ๋อ
อุดมสมบูรณ์ ต่อให้ทั่วโลกเนี่ยจะมีภัยธรรมชาติตรงนั้นตรงนี้หรือมีกระแสค่าเงินในระดับบนมีปัญหา
อืม
แต่ไทยอยู่ได้เพราะไทยยังมีเกษตรกร
อืม อ่า
เกษตรกรรมที่ดี
อ่
อ่า
พืชผลผลผลิต
า
อะไรพวกนี้ค่ะ ฟาร์มเฟิร์มของเรายังยังยัง
อ่า
ที่ดินอุดมสมบูรณ์
ดีอยู่ ใช่ค่ะ
ได้
น้ำ น้ำท่าเรายังดี
น้ำท่าเรายังดีอ๋อโอเคโอเค
อ่าเพราะฉะนั้นตรงนี้ยังถือว่าต่อให้เงินน้อย แต่เรา
อยู่ได้
เราอยู่ได้เพราะว่าเรามีกิน
เหมือนช่วงต้นที่บอกว่าถ้าเป็นไปได้ก็คือปลูกผักสวนคงสวนครัว
มีมี ค่ะ ใช่ค่ะทำกันใน
อ่ากินเองที่
สวนครัว
บ้านอ่า
บ้าน
ต่างๆกินเองที่
อืม
ปลูกไว้เลย
บ้าน
มีแค่อะไรนะคะ
ใส่กระถางก็ได้
อยู่อยู่คอนโดก็ ก็ปลูกได้แค่นั้น
ใช่ใช่มีระเบียง
ปลูกใส่
เองอ่ะ
เล็กๆก็ได้
กระถาง
ก็ซื้อแค่ข้าวแค่นั้นน่ะ
นะ
ข้าวก็เดี๋ยวต่อไปมัน
ใช่
ใช่
ก็มีการปัน เพราะว่าจากโควิดที่ผ่านมาเราเห็นน้ำใจคนไทยแล้ว
ค่ะ
ถูก
นะคะ มันยังไงต่อให้ยังไงเราก็ยัง
ถูก
ยัง ยังออกมาเจือจานกันน่ะนะคะ เพราะฉะนั้น
ค่ะ
ใช่
ตรงนี้ไม่น่าอด
ใช่
ค่ะ
แล้วเราย้ำย้ำนะช่วงต้นที่เราหยิบหยิบกล้วยตากหยิบน้ำอะโลเวล่าน้ำว่าน
<laughs> อ่า
เป็น
หางจระเข้
ค่ะ
ตัวอย่าง
เป็นตัวอย่างนะคะป้าชมป้าชมพู่
อืม
ไม่ได้ขาย
ป้าชมพู่ป้าทิมไม่ได้ขายนะคะ
อืม
เป็นตัวอย่างว่า
เอามาฝากเพื่อน
ค่ะ
เป็นตัวอย่างว่าปลูกพืชผักที่บ้านก็เอามาทำกิน
อืม ค่ะ
นะคะเราจะได้ไม่ต้องไปเสียเงินซื้อ
ก็เลยถามว่าแล้วแนวทางธุรกิจของประเทศไทย
ค่ะ
นะ อธิษฐานถามเมื่อกี้ว่ามันจะออกมารูปแบบไหนหรือทำอะไรแล้วที่จะประคองไปได้มันขึ้นไพ่ราชินีพระจันทร์
ค่ะ
อื
อืม
ม
นั้นไพ่ราชินีพระจันทร์ต่อไปเนี้ยคนไทยจะไม่มีอาชีพเดียว
อ๋
อ่าโอเค
อย่างคนทำงานประจำก็จริงอาจจะเรียกว่าขยันขึ้นก็ได้นะ
อ อ่า
อ่า
<laughs> จะเริ่ม จะเริ่มรู้สึกว่างานประจำไม่ใช่ของตายละ
อ่า
ต่อให้ทำอะไรฉันจะต้องมีอาชีพเสริมละ
ค่ะ
อ่า
นะคะ ซึ่งอาชีพคนไทยต่อไปก็จะมี มีสองอาชีพ เนี่ยเนี่ยตั้งแต่ปีหน้าไปนะคะ
ค่ะ
แล้วก็อาชีพที่ ที่จะทำไปได้ดีเนี่ย คืองานเนี้ยมันจะเป็นงานที่ใช้ฝีมือก็เหมือนเมื่อกี้ค่ะ
อ่า
ค่ะ
อันนี้เป็นพวกงานอาร์ตงาน
อ่า
ใช้เขาเรียกว่า
ความสามารถส่วนบุคคล
ความสามารถอ่า ความสามารถพิเศษเฉพาะตัว อย่างเช่นงานดูหมอเงี้ยอ่าได้
อ่า
งานที่ใช้พวกการวิเคราะห์
อืม
อ่า
หรือการอะไรพวกนี้ค่ะ คือต่อไปเนี่ยทั้งเด็ก แล้วก็แม้กระทั่งตัว ตัวคนที่ทำงานเองอ่ะ
อืม
จะเริ่มค้นพบศักยภาพของตัวเอง
อ๋อ
อืม
แล้วก็จะมี เอ่อ เขาเรียกว่าแนวทางธุรกิจ หรือว่าสีสันอะไรใหม่ๆแต่มันจะมาจากฉบับย่อก่อนนะพี่
อ่า
ไม่ใช่แบบอยู่ดีปั้งเลยอ่ะ
อ่
อ่าอ่า
จะมีคน
า
อ่า
มีไอเดียใหม่ๆในการผลิตทำนู่นทำนี่แต่จะเกิดจาก
อ่า
handmade
อ่า
ฟังฟังจากฟังจากที่ดำพูดเนี่ยเมื่อกี้นึกขึ้นได้เลยว่าแบบว่าถ้าไม่เกิดเหตุการณ์เนี้ยเราจะไม่มองย้อนกลับที่ตัวเอง
ก่อน ค่ะ
ว่าว่า
อือฮึ
เรามีอะไรดีอยู่ในตัว
ค่ะ ใช่
แล้วเพื่อเพื่อจะเอามาแบบว่าดูแลพัฒนาแล้วก็ทำให้แบบเลี้ยงดูตัวเองได้อะ
พัฒนา อือฮึ ค่ะ
อืมอืม
เพราะไม่งั้นเนี่ยถ้าไม่เกิดเหตุการณ์นี้เราก็จะใช้ชีวิตแบบเดิมๆเฉยแฉะไปเรื่อยถ้า
เฉยแฉะ <laughs> อันนี้ฉันสบายแล้ว
เอ๊ะเราจะใช้คำพูดแบบนี้ดีหรือเปล่าเนี่ย
<laughs> จริงๆก็คล้ายๆอย่างนั้น
เราก็จะใช้เราก็ใช้คำ
ใช้ชีวิตเรื่อยๆใช้
อืม
เรื่อยๆทำงานเรื่อยๆก็ไม่ได้แบบว่าจะต้อง
ชีวิตเรื่อย
กระตือ
มาเหมือนกับเอาตัวรอด
ค้นพบตัวเองอะไรอย่างเงี้ยอืม
เออไม่ต้องเอาตัวรอดแต่พอเกิดเหตุการณ์ตรงนี้ขึ้นมาเนี่ยมันทำให้ย้อนกลับมาที่เอ๊ะถ้าฉันจะเอาตัวรอดได้ยัง
ค่ะ
ๆคือปีที่แล้วที่
ไง
ค่ะ
มีโควิดขึ้นมานี่ก็จะทำให้ทุกคนเริ่มรู้ว่า
ทุกคนแบบ อ๋อฉันเป็นฉันเป็นเชฟได้
ชีวิตมันไม่มันไม่แน่นอนไง
ค่ะ
อ่าชีวิตไม่แน่นอน
คือคือคืองานประจำก็ไม่แน่นอนแล้ว
อืม ค่ะอืม
ก็ต้องหาทางที่จะมีอ่าอาชีพเสริมขึ้น
ค่ะ
ใช่ทุกคนมีกันหมดแล้วตอนเนี้ย
มานะ ฉันเป็นฉันจะเป็นเชฟได้ฉันเป็นศิลปิน
ค่ะ
เอ
ได้ฉันเป็นแบบอ่ะยูทูบ
อ
ค่ะ
เบอร์อ่ะ
อ่า
หรืออะไรต่าง
ใช่ งานที่ใช้ความคิดสร้างสรรค์
อ่
ๆอ่
นะคะ
า
า
อันนี้จะจะมาแรงในปีหน้านะคะ
มาแรงใช่ไหมคะ
แหมไม่อยากจะบอกเลยมิน่าตรงเนี้ยมีคนแบบว่าจองเข้ามาทำแบบ career coaching อะ
อ๋อเหรอ
อื
ใช่เยอะมากเพราะว่า
ม
อืม
เพราะว่าแบบบางทีก็อยากจะรู้ว่าตัวเองอ่ะมีความสามารถอะไรไง
ค่ะ
ใช่
คือบางบางทีเขาทำงานเอ่อแบบปกติของเขาอ่ะเขาก็อาจจะแบบเอ๊ะแล้วฉันมีได้ตรงไหน
อือฮึ ค่ะ
อ่
เราก็เลย
อืม
า
นั่นไงใช้ เอ็ม บี ที ไอ
อ่า
ค่ะ
อ่านั่นแหละ
แล้วถ้าตัวไพ่ใบนี้นะคะ มันเป็น เป็นไพ่ของจิตวิญญาณเนาะ
อืม
งั้นถ้ามา มามาผสมกับที่บอกว่าเศรษฐกิจอะไรของโลกที่ต่อไปมันจะเฟื่องฟูก็คือเกี่ยวกับยาการรักษาโรคงั้นถ้ามามองอันนี้ก็คือของไทยเราจะโดดเด่นในเรื่องของสมุนไพรด้วยงั้นถ้า
อืม
อ๋อ
ในระดับบ้านๆอย่างที่เราทำกันได้เนี่ย คนก็จะเริ่มมาศึกษาเกี่ยวกับการรักษา
สมุนไพรจะใช้
เพราะว่าเขา
อืม
สมุนไพร
จะรู้สึกว่าการรักษาไม่ใช่เพื่อที่จะไปทำอาชีพนะคะ เขาจะเรียนรู้เรื่องการแพทย์แผนตะวันออกเพื่อที่จะรักษาตัวเอง
อ่า
อืม
เพื่อที่จะเป็นภูมิคุ้มกัน เพราะเขาจะรู้เลยว่าต่อไปเนี้ย คนไทยจะเริ่มเรียนรู้แล้วว่า ถ้ารักษาตัวเองได้ และรักษาคนในครอบครัวได้
อืม
หนึ่งก็ประหยัดเอาตัวรอดหนีจากความตายไม่ว่าจะเป็นโรคระบาดอะไรดังนั้นคนก็จะเริ่มมาเรียนรู้เกี่ยวกับศาสตร์เรื่องพวกนี้เยอะขึ้น
ถูก อ่า
เพื่อบางคนอาจถ้าไปได้ไกลก็จะไปประกอบธุรกิจ แต่จริงๆแล้วส่วนใหญ่เรียนรู้เพื่อที่จะประคองตัวเองและคนในคนในครอบครัว
ดูแลคนในครอบครัว
ใช่
มากกว่านะคะ ไอ้ตัวนี้ก็จะมาแรงเกี่ยวกับดังนั้นคาดว่าปีหน้าเนี่ย เอ่อ อย่างการสอนเกี่ยวกับการนวด
อืม
อืม
สมุนไพร
อืม
แล้วก็อะไรที่เป็นพวกแพทย์แผน แผน แผนตะวันออกพวกของโบราณจะกลับมามีการพัฒนาปรับปรุงและทำให้มันเข้าถึงได้ง่ายขึ้นแต่ถูก
อ่า
อืม
กฎหมาย
อ๋
อื
เมื่อก่อนอย่างที่พี่พี่ผู้ไปเรียน
ค่ะ
พี่ชมพู่
มันจะโอ้
อ่า
เรียนแพทย์แผนไทย
โหนานมากเราก็บอกโอ้ไม่ไหวสมองฉันช้าแบบไม่ไหวอะ
พี่ชมพู่พี่ชมพู่นี่นะเขาเรียกว่าเรียนเรียนล้ำเรียนเรียนล่วงหน้า
กว่าจะจบอะ ค่ะ
คือคือเราไป
กี่ปีที่แล้วนั่น
อุ้ยห้าห้าปีห้าปีหกปี
โอ้โห เกิน
เกินนะ
เกือบสิบ
เกินเกือบสิบที่ที่ไปเรียนล่วงหน้าเพื่อว่าจะเอามาดูแลสุขภาพแล้วก็ดูแลคนในบ้าน
อืม อ่า
นี่เลยคอนเซปต์
ก็คือ
เรียนล่วงหน้า
นี้เลย
ใช่เรียนล่วงหน้าเพราะว่าเรารู้สึกแบบว่ามัน
อืม
มันแบบว่าเราจะได้ไม่ต้องแบบไปเสียเงินซื้อเพราะว่าแค่เราดูแลเรื่องอาหารการกินน่ะแล้วใช้ผักใช้พืชผักใน
ค่ะ อือหือ ค่ะ
บ้านเราเนี่ยให้มันถูกอ่ะมันก็จะช่วยปรับเขาเรียกว่าปรับธาตุปรับสมดุลร่างกายได้ไง
สมดุลอ่ะปรับธาตุอืม
ใช่
เนี่ย
มันก็จะช่วยได้เยอะ
หนูว่าอย่างอย่างพี่พูดเนี่ยจริงๆของพวกเนี้ยค่ะมันเป็นภูมิปัญญาชาวบ้าน
อืม
บ้านๆเขาก็สอนกันเมื่อก่อนอะยายเราอะเรียกหลานมาเหยียบ
อืม
อืม
มานวดคือคุณทำยังไงก็ได้ให้นวดกันเองในบ้านได้ไม่ต้องไปจ้างหมอนวดตรงนั้นให้นวดกันเองในบ้าน
อ่า
อืม
ได้ ให้แค่มาเรียนรู้ว่าสมุนไพรตัวเนี้ยค่ะ กินแล้วมันขับลมทำไมเราจะต้องไม่ใช่กินไม่ใช่สั่งแต่ข้าวผัดกะเพราแล้วไม่รู้กะเพรามันช่วยอะไรแค่อร่อยมันไม่ใช่
อืม อืม อืม
มันจะต้องมาเติมองค์ความรู้ซึ่งคนที่จะต้องมาทำเรื่องพวกนี้เราจะเรียกบุคคลเหล่านี้ว่าปราชญ์ชาวบ้าน
โอเค เออ
อืม
อ๋อ
ซึ่งมันไม่จำเป็นต้องไปอยู่ต่างจังหวัดไม่ต้องไม่จำเป็นต้องเป็นปราชญ์ชาวบ้านที่เป็นเกษตรกร
อ่า
อืม
แต่เราจะมีปราชญ์ชาวบ้านที่เรียนรู้เรื่องสมุนไพรพริกไทย
อ่า อ่า
มาผสมอันนี้ทำยังไงในชีวิตประจำวันมันก็คือสามารถเรียนรู้ได้เพราะฉะนั้นหนูว่าคนที่มีองค์ความรู้เรื่องนี้ต่อไปมันจะเกิดกลุ่มย่อมๆที่มาอบรมกันเอง
อืม อืม อ่า
นะคะแล้วก็คืนภูมิปัญญาตรงนี้ให้กับในเมือง
อืม
แล้วตัวนี้หนูมองว่ามันเป็นเรื่องดีที่มันจะช่วยทำให้เอ่อเขาเรียก เรารักษาตัวเอง
สร้างภูมิอ่าสร้างภูมิคุ้มกันตัวเองไว้
มันจะ
แม่
ก่อน
ป้องกันเรื่องโรคระบาด
ไม่อยากจะบอกเลยว่าคือตำราตอนที่เรียน
ค่ะ
แพทย์แผนไทยอ่ะ
ค่ะ
เภสัชกรรมแผนไทยเนี่ยคือตำราเยอะมากแล้วก็แบบว่าเป็นคนบ้าตำราแล้วเมื่อสองวันก่อนก็แบบ
ค่ะ ค่ะ
นี่ฉันถึงเวลาที่ฉันจะต้องเอาหนังสือกลับมาปัดฝุ่นเพื่อจะดูว่าโลกอย่างนี้เป็นยังไงโลกอย่างนี้เป็นยังไง
อืม
เพราะว่าแบบ เออเราสงสัยเราต้องต้องเอามารื้อฟื้นแล้วก็อีกอย่าง
ใช่
อืม
เนี่ยตอนเนี้ยบอกบอกป้าทิมว่าเธอเธอ
ค่ะ
ไม่ต้องซื้อผักเยอะนะ
อืม
อืม
ฉันอยากจะเอาผักในบ้านเนี่ยมาทำกิน
ผักในบ้าน
นะฉันที่บ้านมีต้นอะไรอย่างเงี้ยฉันก็เอามาทำกิน
อืมอืม ค่ะ
อ่ามีผักชายาฉันก็เอามาลอกมาทำแทนคะน้ามี
อ่า
ค่ะ
มะละกอเนี่ยแล้วก็ขุดขุดหัวต่างๆอ่ะ
อือฮึ ค่ะ
ข่า
ข่า
ค่ะ
นะตะไคร้
ตะไคร้ ใบมะกรูด watercress
อ่าข่าแล้วก็ ม
อือฮึ
ีกระชาย
อ่าว่านหางจระเข้
ขมิ้น
ค่ะ
อืม
พวกเนี้ยเอามากินเพราะพวกนี้มันคือสมุนไพรที่รักษาโรคได้
ค่ะ
เน้น
ด้วยเน้นเน้นบอกเธอไม่ต้องซื้อนอกจากก็อันนี้บ้านเราไม่มีจริงๆแล้วถึงซื้อ
ใช่ค่ะ
ใช่
<chuckles>
ปลูกไม่ทัน
ปลูก
ปลูก
อย่าง
ไม่ทัน
ไม่ทัน
อย่างช่วงเนี้ยแบบเวลาทำเป็นพวกแบบอาหารอีสานนะ
ค่ะ
ค่ะ
ยังเดินไปตัดสะระแหน่
เดินไปตัด
อื
อ่า
แล้วก็ผักช
มอืมี
ผักชี
ค่ะ
ผักชีฝรั่งที่เป็นใบหยักๆอ่ะ
ฝรั่ง ผักชีไปเรื่อยอ่ะขึ้นขึ้นมาแค่
ค่ะ
อ่า
คืบเดียวก็จะ
ไม่ต้องไป
ค่ะ
เอา
ซื้อ
ใช่
แล้วปลูกง่ายนะแค่แค่เราซื้อตั้งต้นมาจากในตลาดมันจะมีรากอ่ะตัดรากแล้วก็
อืม อ่าแล้วมันก็ตัด
เออ
อ่า
ปักเลย
แต่นี้ซื้อเมล็ดพันธุ์มาด้วย
อ่า
ค่ะ
นะว่ามีอันนั้นก็ใส่กระถางนิดนิดหน่อย
นะคะ
เดี๋ยวต่อไปอ่ะมันจะขยายเรื่องพวกนี้ไปสู่ทุกครัวเรือนแล้วคนไทยจะไม่อดอยากเพราะว่า
หน่อย
ปลูกเอง
ปลูกผัก กินเองได้
ใช่
แล้วก็ดูแลรักษาตัวเองรู้ว่าตัวเองจะต้องกิน กะเพราคืออะไรไม่ข้าวผัดกะเพราอร่อยแต่แบบมันช่วยอะไรวะไม่รู้เรื่องอะไรเงี้ย
ๆแหม ถ้าเผื่อไปดูละครเรื่องหมอยาท่าฉลงจะรู้ว่าพระเอกเนี่ยไป อ่าไปเก็บสมุนไพรแล้วก็ไปไปอาศัยบ้านชาวบ้านอยู่
อือหือ อือหือ ค่ะ
ตอนเช้าก็มาทำ ผัดกะเพรา
อือหือ
แล้วก็นางเอกก็ถามว่านี่ทำอะไรมาทำอาหารบอกนี่ไงทำให้คุณคุณลุงคุณย่าคุณลุงคุณป้าเขาทาน
อืม ค่ะ
บอกอ้าวทำอาหารให้เขาเถอะนี่แหละยา
อืม
อืม
ก็คืออาหารเป็นยาอืม
นี่มีแต่ ใช่บอกเนี่ยของดีทั้งนั้นอ่าแล้วก็อ๋อ
อือหือ
โอเค
นี่แหละกินผัดกะเพราทุกวันเลยอ่ะ
ค่ะ <laughs> เพราะฉะนั้น
เพราะเยอะด้วยไงที่บ้านนะ
เยอะกะเพราโหระพา
อ่า
อืม
เยอะ
ไม่เลย
งั้นป้าชมพู่ก็ต้องมาเริ่มเริ่มรื้อหนังสือมาแล้วแหละปีปีนี้เตรียมตำราอันนี้ละมาอบรม
ใช่จะต้อง เล่าเป็นทิปให้กับเอ่อผู้ฟัง
อืม ค่ะ
สัก
อ่าอ่า
ครั้งละ
ครั้งละ
ตัวสองตัว
ตัวสองตัว
นี่อยากจะบอกนี่อีกอย่างหนึ่งนะ
ค่ะ ค่ะ
แต่ก่อนเนี้ยมันจะมีเขาเรียกว่าผักแคล
อ่า
อ๋อผัก
อ่า
อ่า
แคล
คะน้า
ค่ะ
คะน้าอะไรนะ
ใบหยักใบหยัก
คะน้าอ่าคะน้าใบหยัก
ค่ะ
นะผักแคลเนี่ยเขาเรียก superfood
ค่ะ
แพงด้วยเดี๋ยวเนี้ยยังเห็นเพื่อนปลูกเลย
อืม
คนปลูกกัน
อืม
ปลูกเยอะปลูกง่ายกลับกลายเป็นว่าปลูกขึ้นง่าย
อืม ค่ะ ค่ะ
คือเราเราเราปลูกกินเองไงเพราะฉะนั้นเนี่ย
ค่ะ
มันก็ขึ้นแค่นี้ก็ถือว่าดีละ
ค่ะ
อ่า
อืมต้องลองบ้างละ
เพราะว่าควรจะ อันนี้หนึ่งหนึ่งในในเรื่องของการดูแลด้วย
ค่ะ
ค่ะ
สองจากโรคระบาดที่อยู่บอกว่ามันจะเกิดมันจะมาจากน้ำเนี่ย
อืม
เราจะไว้ใจบางทีการกินอาหารในตลาดนอกบ้านไม่ค่อยได้บางทีถ้านั่นจริงๆอ่ะปรุงเองทำ
อืม อืม
อ่า
เองในบางประเภทอ่ะจะจะดีกว่าอะไรเงี้ยนะคะก็อันนี้ก็จะช่วย
ค่ะ
ช่วยในเรื่องของตรงนี้แล้วก็ อีกอันหนึ่งคุยระยาวเลยแพทย์แผนไทยเนี่ย
อ่าไม่เป็นไร
ไม่ไม่ ไม่นี่แหละเพรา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 ะว่าเราต้องการให้แบบว่าทุกคนจะต้องปรับตัว
<laughs> ค่ะ ค่ะ
แล้วก็อีกอย่างไม่รู้จะพูดได้หรือเปล่าว่าแบบว่า
อ่า ค่ะ
ผู้ที่แบบว่าคือทำอาหารขายอย่างเงี้ย
ค่ะ
ก็ต้องเพิ่มความแบบว่า
สะอาดให้ให้คุณอะไรครับคุณภาพ
เพิ่มเพิ่มความเพื่อจะให้ผู้ซื้อไว้ใจวางใจที่จะซื้อซื้ออาหาร
อือฮึ ค่ะ
อืม
มากินเนี่ย
ค่ะ
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยจะทำแบบเดิมไม่ได้แล้ว
ค่ะ
เรื่องความสะอาดนี้จะต้องมาอันดับหนึ่งเลย
ค่ะ
นะ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นอันนี้ต้องฝากขอฝาก
ฮะ
อืม
ไว้นิดหนึ่งนะคะ
แล้วก็ไพ่ใบนี้ ป้าป้าป้าหู้บอกอาจจะแบบใบเดียวทำไมพูดเยอะจัง <laughs> ไพ่ใบนี้จริงๆเนี่ย อีกความหมายหนึ่งที่เมื่อกี้เราเกริ่นว่า ในปีหน้าควรจะสวดมนต์ภาวนาไปเยอะๆเนี่ย
อ๋อค่ะ
คือเคย เอ่อ ใบนี้มันจะบ่งบอกถึงว่าเห็นไหมคะ มีมีเสาขาวกับดำ
ค่ะ
มันจะเป็นการแยก
อ๋อ
คือเราไม่ได้เลือกบอกว่าเราจะไม่สามารถอยู่ปะปนกับคนดีคนไม่ดีหรือภัยธรรมชาติหรือที่ปลอดภัยหรือไม่ปลอดภัย แต่ตัวบุญและจิตที่เป็นกุศลจิตที่คิดบวกหรือจิตที่นิ่งๆอะค่ะ ตัวเนี้ยมันจะช่วยทำให้แต่ละคนเนี่ยหลีกเล้นจากภัยธรรมชาติ
อืม
โดยเหมือนกับเขาเรียกว่าเหมือนเทพสังหรณ์ก็ได้นะคะ
อืมอืมอืม
เหมือนกับสมมติเราสวดมนต์ไปเยอะ ไปในที่ที่หนึ่งอยู่ดีเราก็อาจจะเอ๊ะเอ๊ะฉันทำไมฉันไม่อยากจะไปที่ตรงนี้เลย คือถ้าเราไม่เอ๊ะเราอาจจะไปแล้วเกิดสึนามิสมมติอย่างเงี้ยค่ะแต่พอเราปฏิบัติสวดมนต์ไปเรื่อยๆมันอยู่ดีมันก็จะมีเซนส์หรือมันจะมีอะไรมามาทำเป็นเหตุทำให้เราไม่ไปอยู่ในที่ที่อันตรายได้
อ่า อ่าฮะ อืม
อันนี้คือสิ่งที่ควรจะต้องทำเพราะว่าตอนนี้ ต้องอาศัยเรื่องนี้เลยค่ะ ปีหน้า <laughs> มันเหมือนถึงจะเป็นการเอาตัวรอดจากตรงนี้ได้
อืมอืม เออ
แล้วมันก็จะเป็นการขยายผลในเรื่องของ เขาเรียกว่า กลุ่มคน
อืม
คือคนที่ปฏิบัติสวดมนต์ก็จะไปเจอคนที่มีสภาวะเดียวกัน
อืม
อืม
ดังนั้นการทำธุรกิจหรือการอยู่ร่วมกันก็จะไม่เดือดร้อน
อืม
ส่วนถ้าคนที่จิตใจร้อนรุ่ม หรือคนที่คิดไปในเชิงบาป มันก็จะไปจับกลุ่มคนประเภทเดียวกัน ก็จะทะเลาะกันตบตีกัน
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยค่ะ
อืม
สิ่งนี้จะเป็นตัวแยก เพราะฉะนั้นไม่ต้องเครียดไปว่าโอ้ทั้งโลกมันจะเป็นอย่างนี้แล้วเราจะรอดไหม การสวดมนต์ปฏิบัติจะทำให้เราเนี่ยไปเจอกลุ่มคนที่เป็นประเภทเดียวกัน แล้วก็จะพาให้ ปลอดภัยรอดพ้นจากวิกฤตตรงนั้นไปนะคะ
นะ
ผลบุญนำพาว่างั้นเถอะ
จ้ะ
อ่าใช่ใช่
ในในเชิงวิทยาศาสตร์ก็เรียกว่าพลังงานใกล้เคียงกัน
ค่ะอ่า
อืม
นะก็พากันไปเจอกันใช่
สินเสมอกันอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แล้วเมืองไทยจะยังไง การทะเลาะก็ยังมีนิดนึง แม้จะไม่เข้าก็เข้านะคะ แต่ว่าไม่ต้องไปใส่ใจมาก
อ่า
นะคะ
อ่าคือไม่ต้องใส่ใจนะ
มันคือตีกันหยิมหยิมค่ะ ห้าไม้เท้า <laughs> นะคะ
อ่ะ
ไม่ต้องไปใส่ใจมาก
อืม
คือให้ทุกคนอยู่ในที่ของตัวเอง
เออ
นะคะ ก็คือมันก็จะบอกว่าไม่ให้เกิดเรื่องมันก็ไม่ได้ แต่เท่าที่ดูก็อย่าตื่นตระหนกกับสถานการณ์ เพราะว่าจิตของแต่ละคนที่อยู่ในที่ของตัวเอง
ค่ะ
ก็จะทำให้ทุกอย่างมันเข้าที่เข้าทางของมันปกตินะคะ อันนี้คือสถานการณ์เหมือนมีคนอยากถามอยากรู้ก็จะเกริ่นไว้ก่อน
อืม
นะคะ
ค่ะ
แล้วก็จะถามอะไรเกี่ยวกับเมืองไทยไหมฮะ
อ่า
เศรษฐกิจอย่างอื่น
มีอ่ามีอีกไหมคะ อ่า
เกี่ยวกับการเงิน
อ่า
เกี่ยวกับเศรษฐกิจอื่นๆเนี่ยค่ะที่มันเป็นในรูปแบบ เขาบอกว่าโดยทั่วไปเศรษฐกิจในเมืองไทยยังเป็นแปดเหรียญอยู่ แปดเหรียญคือหมายถึงมันยังไม่มีปัญหาเท่าไหร่ คือไอ้ที่มันมีปัญหาไปแล้วในปีนี้ค่ะ
ค่ะ
มันมันเห็นภาพแล้ว
อืม
ปีหน้าหนูมองว่า องค์กรใหญ่ๆของของในเมืองไทยอ่ะ มันจะเริ่มมีการมาช่วยกันประประคับประคองแล้ว
ประคับประคอง
ค่ะ
ฟื้นฟู
อ่า
อื ม
เป็นภาพรวมของเมืองไทยยังถือว่าดี เพราะฉะนั้นคนที่กลัวเรื่องของการตกงานก็จะมีบางบริษัทที่มันอาจจะลิงก์กับต่างชาติบ้างอะไรเงี้ยอาจจะมีบ้าง
อืม
แต่บริษัทโดยสมมติว่า แปด แปดในสิบ
อ่ะ
อืม
ถือว่ากำลังกำลัง
กำลังกลับฟื้นพลิกฟื้น
กลับใช่ค่ะกลับพลิกฟื้นนะคะก็จะมีแค่สองที่อาจจะมีปัญหาอะไรก็ถือว่าเป็นส่วนเปอร์เซ็นต์ที่
อ่า อืม
ไม่ค่อยน่าหนักใจแต่ก็ที่เตือนก็คืออย่าให้ประมาทแค่นั้นเอง
ค่ะ
ค่ะ
นะคะก็ก็ถือว่าในภาพรวมเมืองไทยยังยังลันลาได้อยู่
ค่ะ
อืม
อยากให้อยากให้บริษัทต่างๆก็ให้วางแผนสำรองไว้อย่าอย่าเห็นแค่ว่าณปัจจุบัน
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ให้วางแผนในอนาคตไปเลย
ค่ะ
หนึ่งปีสองปีสามปีเป็นยัง
อืม
อือฮึ
ไง
ค่ะ
อืม
เพราะส่วนใหญ่ในปีนี้เขาก็มันขึ้นเก้า เก้าถ้วยอะค่ะบริษัทต่างๆในเมืองไทยมันเหมือนผ่านพ้นมาแล้วเขาก็มีการเอ่อเขาเรียกอะไรนะเหมือนระวังป้องกันไว้แล้วใน
อืม
อืมอืม
ระดับหนึ่ง
อืม
อืม
นะคะเพราะฉะนั้นหนูก็เลยมองว่าไม่ไม่
อืม
ไม่น่าจะเดือดร้อนมากไปกว่านี้ละ
ค่ะ
ค่ะ
ส่วนภัยธรรมชาติในเมืองไทย ก็อาจจะมี อย่างที่บอกเป็นโซนตะวันออกแต่ว่าเราก็ยังสามารถป้องกันได้อยู่ เมืองไทยเหมือนไม่ค่อยโดนเท่าไหร่เพราะมันขึ้นเจ็ดไม้เท้า
อืม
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 เจ็ดไม้เท้าคือยังยังปลอดภัยจากภัยธรรมชาติจากอะไรอย่างเงี้ยนะคะ
ค่ะ
อืมในขณะที่ทางทางโลก
ทั้งโลกอ่ะมันจะมีใหญ่บึ้มตายเยอะ
อ่า เออ
ของเมืองไทยเหมือนมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์รักษาค่ะมีหนึ่งเหรียญนะคะเทวดาประจำเมืองไทยแรงนะคะขอโทษ
อืม
นะเห็นไหมเนี่ยเหมือนมีมือโอบอุ้มไว้
ค่ะ อ่าฮะ
ค่ะค่ะ
<laughs> รอดพ้นแต่ก็มีโดนบ้างนะจ๊ะไม่ใช่ว่าไม่
<laughs>
เออ
โดนเลยแต่ว่ามองดูแล้วมันถึงขั้นแบบโกโลหนเสียหายใหญ่โตไหมไม่ขนาดนี่พูดเอาใจคนไทยเกินไปไหมเนี่ยแต่มันเป็นอย่างนั้นแต่อย่าประมาทนะจ๊ะอย่าประมาทนะจ๊ะอืมนะ
ใช่ ใครว่ามา อย่าประมาทแค่อย่าประมาท แหมฟังฟังอย่างนี้นะก็คือแบบว่า ช่วงครึ่งแรกอ่ะ โอ้โห
มาดูความเครียด
ป้าชมฟังแล้วแบบว่าตายแล้วกระแสโลกเป็นขนาดนี้แล้วเมืองไทยจะยังไง
เอาไงดีวะ อืม
ใช่ไหมพอมาฟังครึ่งหลัง
อืม
ซึ่งเป็นของเมืองไทยเนี่ย
รู้สึก อืม
โอ้นะผ่อนคลายเยอะนะคะแต่ว่าก็คือให้เราเนี่ยก็คือใช้ชีวิตด้วยความแบบ
ผ่อนคลายเยอะ ไม่ประมาท
ไม่ประมาท
ไม่ประมาทดีที่สุด
อืม
ค่ะ
นะ อันนี้ป้า อันนี้หมอดำก็เปิดดูไปเรื่อยๆว่าจะ
อืม ว่าจะยังไง
ใช
ยังไงเพ่ราะหมอดำ
จะถามเรื่องเกี่ยวกับต่างชาติธุรกิจต่างชาติที่คนธุรกิจไทยที่ทำกับลิงก์กับต่างชาติเนี่ยจะยังไงอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันขึ้นสองเหรียญก็ยังไม่ค่อยดีเท่าไหร่
อยาก อ่า ค่ะ ค่ะ
นะคะอย่างเช่นพวกโรงแรมหรือพวกทัวร์อะไรพวกนี้ยังอีกสองปี
อ่า ก็คืออืม
อืมแล้วเขาจะอยู่กันแบบจะประคับประคองกันยังไง
ก็ตอนนี้ตอนนี้เห็นหลายๆธุรกิจเนี่ยอย่างโรงแรมเนี่ยก็เริ่มก็เริ่มเปลี่ยนแปลงให้กลายเป็นแบบคล้ายๆเหมือนอพาร์ตเมนต์
อืม ก็ต้องแปรรูปไป อืม
อ๋
อืม
เหมือนอะไรให้เช่าอะไรให้แบบไม่ไม่ใช่เป็นนักท่องเที่ยวแล้ว
อ ฮ่าฮ่า
เป็นคนที่แบบว่าแทนที่จะไปเช่าคอนโดเช่าอพาร์ตเมนต์อยู่ก็มาเช่าโรงแรมอยู่เพราะมีพนักงานจัดการ
อืม
พูด
อ๋อ
อืม
ง่ายๆเนี่ยมันก็จะเหมือน service apartment แหละ
อืมอืม
อ๋อก็คือต้องปรับตัวกันปรับ
อ่าโรง โรงแรมบางที่เขา
ใช่
กลยุทธ์
เปลี่ยนใช่
ใช่
ปรับ
เขาเริ่มเขา
ใช่
กลยุทธ์
เริ่มเปลี่ยนแล้ว
อืม
ก็คือถ้าจะทรงสภาพแบบรอปีหน้า
อ่า
สองปีอะค่ะ
ใช
ปีห่น้าปีหน้าก็ยังไม่ไม่เท่าไหร่ อันนี้พูดถึงเกี่ยวกับการท่องเที่ยวเกี่ยวกับอะไรที่เกี่ยวกับต่างชาติเลยนะคะ
ค่ะ ใช่
ยังไม่เด่นเท่าไหร่
ห้องอาหารในโรงแรมตอนนี้เขาก็เริ่มมี Delivery แล้ว
อืม
อืม
เหมือนต้องปรับตัวกันเลยล่ะค่ะ
<laughs> ใช่
ต้องต้องปรับตัวกัน
คือแทนที่แทนที่จะให้คนเข้ามาหาอันนี้คือไพ่เอ่อไม้เท้าคือหมายถึงว่าเราโรงแรมอาจจะต้องออกไปหาคนข้างนอกหรืออะไรอย่างเงี้ยมันมันหลายอย่าง
ใช่ ใช่ ค่ะ
ค่ะ
เพียงแต่อย่างอย่างยกตัวอย่าง
แต่ก็ปิดตัวไปเยอะเลยนะ
เช่นการการทำเอ่อสัมมนาต่างๆห้อง
อืม
อืม
อบรมต่างๆเนี่ยก็ยังไม่ได้ไม่ได้เฟื่องฟูเหมือนแต่ก่อน
อ่า
ค่ะ
ค่ะ
เพราะว่าคนสอนกับคนเรียนเนี่ยก็อาจจะต้องใช้เอ่อออนไลน์กันอยู่ในในช่วงนี้แล้วเท่าที่เท่าที่เห็นนะ
ใช่ใช่ อืม ค่ะ
บางทีคู่ค้าของเรานะแต่เขาก็จะส่งจดหมายมาให้เปลี่ยนที่อยู่เปลี่ยนที่อยู่ยังไงแบบผู้ชม
ค่ะ
ก็คือว่าเดิมเนี่ยเขาอาจจะเช่าเป็นห้องออฟฟิศ
อืม ค่ะ
สี่ห้อง ตอนนี้เขาจะมี work from home เยอะขึ้น เขาก็เลยเหลือแค่สองห้องเขาก็เลยส่ง
อืม อืมอืม
อ๋อ
จดหมายมาให้เราเปลี่ยนที่อยู่
อืม
อ๋อ
อ่าแต่พอดีพอดีป้าทีมเป็นคนรับ
เวลาทำใบเสร็จเวลา
ค่ะ
เอกสารไง
เวลาทำใบเสร็จ
อ่า <laughs> คือคือจะเริ่มมีการเปลี่ยนแปลงตรงนี้อ่ะก็คือด้วยความที่
อืมอืมอืม ค่ะอืม
a new normal ด้วย
อืมอืม
และอย่างที่เราบอกถ้าเกิดจากตรงนี้ก็คือเรื่องของการที่จะต้องเอ่อลดค่าใช้จ่ายที่ไม่จำเป็น
ค่ะอืม ค่ะ อืมอืม
นะแล้วก็บางองค์กรเนี่ยก็ใช้วิธีพนักงานเข้าเหลื่อมเวลา
แล้วตรงนี้เป็นยังไงคะ
ค่ะ
อ่าอย่างเงี้ย
ที่ที่ที่เปิด
ควีนดาบหมายถึงว่าแล้วส่วนใหญ่ฐานธุรกิจอื่นๆยังไปได้ไหมก็ก็จะมีเจ้าใหญ่ๆที่ยังอยู่ได้เจ้าเล็กๆก็ไปหมดเลยอะฮะ
อ่า
เนี่ยเนี่ยแต่ว่าก็ยังก็ยังฟื้นฟูอยู่ไปได้
อืม
สรุปภาพรวมเมืองไทยในปีหน้า
ค่ะ
ก็ยังถือว่าเป็นการผ่าตัดเล็กไม่ได้ผ่าตัดใหญ่
อ่าโอเค
อ๋อ
ก็ยังถือว่ายังเป็นเพราะมันขึ้นหกดาบอะมันก็ยังยังยังต้องมีการปฏิรูปปฏิปฏิรูปกันเองด้วยอะไรด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่โดยการเงินก็ต้องระมัดระวังนิดนึงก็ก็เมื่อกี้ที่เราที่ที่พูด
อืม ค่ะ
ค่ะ
เรื่องเศรษฐกิจเรื่อง
ใช่
การพอเพียงเรื่อง
ค่ะ
เราจะอยู่ได้ด้วยวิธีนี้แต่
ค่ะ
อ่า
พูดถึงว่าภาพรวมมันก็ยังไม่ได้บอกว่าปลอดภัยนะแต่ก็ไม่ได้แย่อะไรอย่าง
อืม
ไม่ได้
อ่า
เงี้ยค่ะ
แย่เท่ากับกระแสโลกนะต้องขอย้ำเพราะ
ใช่ค่ะใช่ค่ะ อ่า
อ่า
ว่าเดี๋ยวคุณผู้ฟังจะแบบว่า
ค่ะ
อ่า
อืม
กังวลไปนะคะ
อ่าแต่ต้องจั่วหัวตกใจมาก
ทุน
จั่วหัวตกใจมาก
ค่ะ
<laughs> ตกใจกันแบบตกใจเลยอ่ะเครียดเลย
จริง โอ้ยตายแล้ว
นี่
อ่ะอืม
ตกใจทั้งคนดูทั้งทั้งคน
นี่ไม่รู้เขาจะ
ต้องหมอ
แบบ
เขาจะฟัง
เปิดมา
ทั้งหมอ
จนถึงตอนนี้ไหมเนี่ยเขาจะได้สบายใจ
ตกใจ
ถ้าพอฟังถึงตอนนี้เขาก็รู้แล้วว่าเขาสบายใจได้แล้ว
แต่ตอนเขาอาจจะตอนนั้นเขาอาจจะปิดไปแล้วงง
ก็พอดีเลยว่าว่า
ได้ยังไง อืม
ว่าตอนว่าครั้งเนี้ยก็คือเป็นการดู
อืม ค่ะ
ของกระแสโลกแล้วก็ของเมืองไทย
อืม ค่ะ
นะคะก็คือได้ทั้งตอนเลย
นะฮะ
ใช่
ค่ะ
ตอนแรกที่เราบอกว่าเราจะดูเป็นราศีเพิ่มเข้ามาสักนิดหน่อยก็คง
ไม่ทันละ
ไม่ทันแล้ว
ยกยอดไปคราว
อืม
นะคะ
อาทิตย์ถัดไป
ค่ะ
อันนี้ก็คือเป็นการดูดวงชะตาปี สองพันห้า ห้าร้อยหกสิบสี่
หกสิบสี่
นะคะ
ค่ะ
อืม
กับคุณหมอดำ
ค่ะ
ค่ะ
แห่งบ้านทำนายทายทัก
ทำนายทายทัก
ซอยอารี
อารีค่ะ
นะคะ กับป้าชมพู่ป้าทับทิมทูป้าวาไรตี้
ค่ะ
นะคะ ก็
เดี๋ยววันนี้เราขอลาคุณผู้ชมและคุณผู้ฟังไปก่อนนะคะ
เนี่ย ใช่
เจอกันอาทิตย์หน้าค่ะ
ค่ะอาทิตย์หน้าต้องไม่พลาดนะคะ
ค่ะ
เพราะเป็นของแต่ละราศีเลย
เพราะว่า จะเป็นแต่ละราศีซึ่งเรายังอยู่กับคุณหมอดำอยู่นะ
ค่ะ ค่ะ
ใช่ค่ะ
คะ ค่ะ สวัสดีค่
ค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
ะ
พวกเราคือทูป้าวาไรตี้ พวกเราคือทูป้าวาไรตี้ มีป้าชมพู่และป้าทับทิมแสนใจดีจูงมือเธอไปด้วยกัน พวกเราคือทูป้าวาไรตี้ พวกเราคือทูป้าวาไรตี้ มาเปิดตัวเองหาแรงบันดาลใจดูสิ จับมือกันไป ไม่ต้องไปรอใครทำได้เอง อยากจะเที่ยวติดดินอยากจะเที่ยวติดหรูอยากจะเที่ยวสุดกูไปได้ อยากจะทำซูชิอยากจะทำพิซซ่าอยากจะทำปลาร้าทำได้ อยากจะเรียน coaching อยากจะเรียน selling หรือจะเรียน marketing ป้าสอนได้ อยากจะโทรปรึกษาและปัญหาให้ฟังแต่ถ้าโทรยืมตังค์ป้า bye bye พวกเราคือทูป้าวาไรตี้